วันนี้จะมาเล่าเรื่องไปฝรั่งเศส คือมีคนแบบถามมาเยอะมาก วันนี้ไปเมาส์กับเพื่อนมาใช่ปะก็คือแบบทุกคนบอกว่าเชื่อมึงมีคนมาถามกูว่าแบบ มึงไปฝรั่งเศสจริงหรือเปล่า <laughs> เพื่อนบอกอีห่าจริงว่าไปจริงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือไปกลับไวมากไงก็คือที่จะเมาก็คือว่า ที่บอกว่ามีเรื่องราวเยอะมาก ก็คือเริ่มมาจากแบบ คือมีลูกค้าคนนึงเป็นรุ่นน้องใช่ป่ะ ก็คือนางอ่ะก็คือแบบ เป็นดีไซเนอร์ชื่อดัง แต่ขอไม่บอกละกันนะว่าที่ไหน เพราะว่าเพื่อความเป็นส่วนตัวของนาง เสร็จทีเนี้ยนางก็คือแบบ ชอบให้เราบางทีหาแบบพี่ june หนูต้องการของจากที่นี่ที่นี่พี่ june มีคนไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะส่งงานไปให้แบบพวกแอร์แบบบางคนให้เอาของมาให้นางบ้างอะไรเงี้ย เสร็จทีนี้รอบนี้เว้ยนางต้องการให้เราไปเอาของให้ที่ฝรั่งเศส แล้วก็แบบอีนี่ก็แอบบอกรุ่นน้องไปว่าทำไมเวลาทำอะไรไม่เตรียมตัวให้ดี คือการที่จะให้ไปเอาหุ่นน่ะ หุ่นที่ไปเอามันคือหุ่นแบบที่ใส่เสื้อผ้าตามห้างอะแต่หุ่นนางก็คือจะไฮโซหน่อยเป็น Made in Paris อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเราบอกว่าของแบบเนี้ยมันไม่ควรจะต้องรีบปะวะ มันควรจะต้องสั่งแบบ มาตั้งนานแล้วเว้ย แล้วก็เอาของลงเรือมา หรือไม่ก็คือแบบส่งคาโก้มา มันถูกกว่าจ้างพี่เพื่อบินไปเอาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้แบบ นางก็บอกว่าแบบพี่ june มันแบบไม่ทัน คือของเขาทำเสร็จวันนี้ หนูต้องการภายในวันนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือนางต้องการภายในวันที่15 แต่เราบอกนางแล้วว่าวันที่13เนี่ย พี่ไม่ได้ เขามีปิ้งขนมปัง <laughs> ที่หมู่บ้านเนี่ย แล้วสัญญาไปแล้วว่าจะออกบูธใช่ป่ะ ก็คือแบบไอ้นี่คือแบบไม่ได้ เออกำไรไม่ได้ แต่ว่าหน้าตาต้องได้ <laughs> คือแบบสัญญาแล้วว่าจะทำอ่ะ แล้วก็ลูกก็อยากแบบไปเล่นในงานหมู่บ้านอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าแบบ เออ ไงก็แล้วแต่เว้ย แต่ต้องให้พี่อ่ะกลับถึงภายในวันที่11อะไรอย่างเงี้ย นางก็เลยได้ไฟมาเว้ย ก็คือแบบ ก็อย่างที่เห็นนะ ไปพุธกลับพฤหัส แล้วคือแบบ ตารางบินมันค่อนข้างเหียกนิดนึงเว้ย ก็คือถึงเที่ยงครึ่งตามตารางนะ แต่ต้องไปเอาของก่อน4โมงเย็น เพราะว่าร้านปิด เออ แล้วก็รู้ใช่ปะว่าเมืองนอกมันปิดตรงเวลา แล้วคราวเนี้ยขึ้นเครื่องกลับตอน3ทุ่มเลย เพราะฉะนั้นต้องมาเช็คอินตอน ปกติเครื่องขึ้นก่อน2ชั่วโมง ก็คือต้องมาเช็คอินตอน1ทุ่ม เออ เพราะฉะนั้นแบบทุกอย่างมันแบบ process ไวมาก เราก็แบบมึงต้องมาลุ้นนะเว้ย ว่าถ้าเกิดว่าเครื่อง delay เนี่ย กูต้องออกจากสนามบิน เพื่อที่จะแบบไปเอาของ ไม่รู้จะติดตม.นานไหม เพราะว่า ฝรั่งเศสช่วงเนี้ยก็คือตม.แบบเยอะอะไรเงี้ย คนเยอะมีคนบอกมา คือแบบทริปนี้เหมือนใช้แต้มบุญน่ะ รีบแบบรีบสุดอ่ะก็เลยเออช่างแม่งแล้วกันไปอะไรเงี้ย พอไปถึงปุ๊บก็คือ ลงเครื่อง คือเครื่องลงตามเวลาเที่ยงครึ่ง แต่ว่า ไม่รู้วันนั้นไฟมันเกิดอะไรขึ้น ก็ว่าพอออกจากเครื่องออกไม่ได้ คนเยอะมาก คนแบบคนเยอะสุดๆ ก็เลยแบบ เฮ้ย ทำไมวะ อ่ะ สุดท้ายมารู้คนเยอะเพราะว่า พอออกจากเครื่องเว้ย มันจะมีแบบเจ้าหน้าที่3คนมาดักเลย ดูพาสปอร์ต ซึ่งปกติแล้วอ่ะ มันไม่มีคนเช็คพาสปอร์ตตอนนี้ มันต้องไปเช็คที่ตม.ใช่ป่ะ แต่ไม่รู้อาจจะมีเคสอะไรสักอย่างมั้งอะ คนมันก็แบบมายืนเช็คพาสปอร์ต เสร็จปุ๊บทีเนี้ยเราก็ต้องรีบวิ่งออกไปเพื่อไปตม.โชคดีที่ถือพาสปอร์ตอเมริกา แม่งมีช่องพิเศษออกได้เลย พาสปอร์ตแบบอื่นอย่างแบบพาสปอร์ตไทยอะไรเงี้ยมันจะมีช่องหนึ่งที่ออกไป ซึ่งคิวยาวมาก แล้วก็นี่พอวิ่งออกมาไงก็เลยกลายเป็นคนแรกของเครื่อง พาสปอร์ตอเมริกาคือออกฟุบ ไวมากได้ออกเลยภายในแบบออกตม.ไม่ถึงออกจากเครื่องออกมา พอผ่านจากที่คนตรวจเยอะๆภายใน5นาทีก็ถึง ก็วิ่งออกไปปุ๊บคราวนี้ทีนี้อีห่าเอ้ยกูมีเวลาอยู่แบบ3ชั่วโมง ที่ไปเอาของอ่ะมันไม่เกินครึ่งชั่วโมงถึง คือฝรั่งเศสมันเป็นที่เดียวที่เราไม่เคยบินมาเว้ยคืออีว่ามันมีแต่ว่าเราแบบไม่เคย request flight มาได้เพราะมันเป็นแบบ feel แบบ flight พิเศษคนที่จะมาได้ก็ต้องเป็นแอร์ไต้หวันหรือไม่ก็คือคนที่ทำงานดีใช่ป่ะเพราะมันไม่ใช่ flight แบบ ไม่ใช่คนไทยบินมาได้อะซึ่งไม่เคยมาพอถึงปุ๊บเราก็ต้องแบบ เราก็ถามเขาเว้ยว่าเฮ้ยแล้วเราสามารถที่จะแบบไปเรียกแท็กซี่ได้ทางไหน เราก็วิ่งออกไป คราวนี้เราก็เสี่ยงดวงเพราะมันรีบไง ไปเจอแท็กซี่แบบแท็กซี่ feel แบบเวลามากรุงเทพเนี่ยเจอพวกแท็กซี่ที่มาถึงปุ๊บแบบ you ต้องการแท็กซี่ไหมคือเป็นแท็กซี่ local อ่ะไม่ใช่แท็กซี่แบบมิเตอร์ถูกกฎหมายอ่ะเป็นแท็กซี่แบบ Uber ก็ไม่ใช่ถูกกฎหมายก็ไม่ใช่เว้ย ด้วยความที่รีบไงเราก็เลยไปแบบไปตกลงกับมันก็เราก็ไปแล้วเราก็ออกไปตกลงกับคนขับแท็กซี่คนนั้นอะก็เหมือนแบบตามดวงอะก็บอกเขาบอกว่าเอ้ย you แบบ I เนี่ยจะแบบ ไปที่นี่ คิดเงินเท่าไหร่อะแล้วก็ตกลงราคาไปกลับเลยแล้วเราก็ถามว่าแบบรถมึงอะใส่ได้แน่นะมันบอกว่าเอ้ยรถกูใส่ได้ไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่เจอมันเป็น feel แบบคนดำพวกอพยพอะเราก็แบบ แม่งจะเชื่อใจดีปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็เชื่อใจก็ไปนะก็ขึ้นปุ๊บพอขึ้นไปถึงบนรถด้วยถามว่า เอ้ยมันก็แนะนำตัวเอง ฉันน่ะชื่อมูซาฟากูก็แบบอีเหี้ยชื่อมึงก็ไม่ใช่คนดีแล้วมึงเป็นคนดีแน่ปะเนี่ยอะ แล้วเราก็บอกขนาดน้ำหนักของในรถใช่ปะแต่เราก็กะไม่ถูกเว้ยเพราะเราไม่เห็นของจริงอะเราก็เลยแบบก็ได้วะเดี๋ยวพอไปถึงก่อน คือไปถึงก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอาจจะเรียกเป็น Uber รถแวนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คือเราต้องไปถึงก่อน4 โมง อะ นางก็คิดเงิน แล้วเราก็ไปถึงตรงนู้นระหว่างทางขับรถก็แบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนางก็เป็นคนขำๆนางก็บอกว่าแบบเราก็แบบเหี้ยมึงจะหลอกกูมาขายปะวะถามมาแบบเฮ้ย you อายุเท่าไหร่อ่ะนางก็บอก37แล้วก็คุยกันแบบแต่งนางแต่งงานแล้วนะมีลูก4คนอะไรอย่างเงี้ยงานงนนี้อีนี่ก็นั่งเมาส์ค่ะแบบนั่งคุยกับนางไปเรื่อยเนี่ยฉันมีลูก1คนอยู่เมืองไทยนะแล้วก็ตอนที่วิดีโอคอลกับลูกแม่งมาคุยกับลูกกูด้วยก็แบบเป็นไรมากปะเนี่ย แล้วก็แบบพอไปถึงเว้ย ทุกคนเห็นรถก็ดูทรงว่าแบบไม่น่าเอาเข้ามาได้เว้ยเพราะว่ากล่องมันใหญ่มาก แล้วเขาก็เรียกเราเข้าไปดูแบบในโกดังซึ่งแบบตามรูปในเฟซอะเหี้ยแบบมีผู้ชาย 7-8 คนแม่งยืนทำหน้าโหดอยู่แล้วก็แบบเชี่ยมึง เป็นโกดังแน่ใช่ไหมแต่มันก็มีเสมียนผู้หญิง1คนเว้ยที่แบบเป็นคนเอเชียน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็คือแบบ ก็ feel เหมือนคนยกของที่โกดังก็จะเป็นแบบผู้ชายเนี่ยใช่ไหม เขาก็พาเราเข้าไปดูเว้ยในห้องสต็อกว่าแบบเป็นอย่างนี้พอเราถ่ายรูปผู้ชายกลุ่มนั้นไปให้แบบลูกค้าดูลูกค้ามันรีบโทรมาพี่ june พี่จะเข้าไปดูกับเขาทำหาอะไรก็บอกเอ้าก็มึงให้กูไปดูของเขาพากูไปดูของ5อันแล้วกูเอาขึ้นรถได้ไหมกูก็ต้องไปก็ถูกแล้วบอกว่าแบบมันอันตรายมากออกมานี่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบในรูปเขาดูอันตรายแต่ไม่มีแบบแต่คือทุกคนก็ไม่เป็นคนไม่ดีนะเว้ย ก็คือดีหมด เสร็จทีเนี้ยพอออกมาขึ้นรถปุ๊บ คือคนขับแท็กซี่อ่ะเขาก็พยายามช่วยเว้ยแล้วคือของมันคือแบบ ใส่ได้เต็มที่แค่3กล่องขาดอีก2กล่อง คนขับแท็กซี่มันก็อยากได้เงินใช่ปะมันบอกเดี๋ยวมันไปกลับให้เดี๋ยวมันคิดราคาพิเศษแต่คือเราก็มอง feel แล้วคือ Uber Van ไม่ได้คือมันต้องแบบถ้าเอาผาดเมืองไทยใส่ ก็อาจจะยังไม่ได้มันต้องเป็นรถใหญ่หน่อยแล้วพอเขาจะเรียก partner มาราคามันก็พอๆกับอีมูซาฟาเนี่ยไปกลับให้แล้วมูซาฟาลดราคาให้ต่างกัน20แต่มูซาฟาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยทุกอย่างเลยเว้ย เราก็เลยแบบอ่ะ งั้น you ไปกลับก็ได้มูซาฟาก็เลยเอาเราเว้ยไปที่สนามบินพร้อมกับของ3กล่องแต่ทีเนี้ยมันก็บอกให้เราอะรอตรงนี้นะเดี๋ยวมันมา แล้วมันก็แบบมาอีก2กล่องคือโชคดีมันเป็นคนดีมากคือระหว่างทางมานางก็ส่ง message ส่งทุกอย่างมาให้เห็นหมดเลยว่าแบบเนี่ยนางก็เอาของใส่แล้วนะนางมาถึงนะอ่ะพอนางมาถึงนางก็ช่วยอะไรเงี้ยนางตอนแรกนางจะรอถึงเช็คอินแต่เราบอกไม่ต้องรอเพราะแบบเราอ่ะพอมาถึงใช่ป่ะเราต้องรอเวลาเช็คอินอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงเพราะว่าเราไม่ออกไปไหนเลย แล้วทีนี้พอแบบ นั่งรออะไรเงี้ยเราก็มีเพื่อนใหม่เพิ่มคนนึงที่เห็นนะเป็นคนโปแลนด์เลยนั่งคุยกันคุยกันอะไรเงี้ยเสร็จทีนี้ ไอ้น้องนี่บอกให้เราทำ tax refund ให้คือตามปกติ tax refund น่ะก็ต้องเข็นของไปใช่ป่ะแล้วคือของใหญ่มากเว้ยคือเราก็บอกน้องว่าไม่สามารถเข็นไปได้ทั้งหมดจะทิ้งของไว้ก็กลัวของหายแต่น้องก็บอกว่าแบบน้องอยากได้ tax refund มากให้เราทิ้งของไว้ของน้องไม่หายหรอกอ่ะเราก็มองดูทรงแล้วก็คงไม่หายเราก็เลยเอาไปจอดไว้ข้างๆ ตอนเช็คอินแล้วก็เข็นแค่อันรถเข็นนึงไปซึ่งแม่งก็หนักมากเว้ย พอเข็นไปถึงก็ทำ tax refund ให้เรียบร้อย ตอนเดินกลับมา มาถึงมีเจ้าหน้าที่แบบ ลุมกล่องที่วางทิ้งไว้อยู่ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยของเราเองนางก็บอกวันหลังอ่ะ you ห้ามทิ้งไว้แบบนี้นะ ถ้า you มาช้ากว่านี้หน่อยเนี่ย คือเขาจะปิดตรงบริเวณเช็คอินทั้งหมด เพื่อหาว่าอันเนี้ย มันคือวัตถุต้องแบบ วัตถุร้ายหรือเปล่าแบบ feel แบบเป็น bomb หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็ลืมคิดไปไงว่าเออว่ะมันมีกรณีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ถ้าของวางทิ้งไว้นานๆแล้วไม่มีเจ้าของเขาก็จะแบบ มาตรวจไงเราก็เลยแบบเอ้ยขอโทษทีแบบแต่ you ก็เห็นว่า I มาคนเดียว และ I ไม่สามารถที่จะแบบเข็นของสองอันเนี่ย ไปที่ tax refund ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง tax refund ตอนทำอ่ะเออมันก็ทำเป็นระบบแบบ อันนี้มันยุ่งนิดนึง มันเป็นระบบแบบคืนเงินเข้าบัตรเครดิตเพราะน้องเขาซื้อผ่านแบบบริษัท แล้วฝรั่งเศสแม่งก็มีทั้งคนดีไม่ดีอะไรเงี้ยร้านค้าแบบแม่ง ร้านเนี้ย คือถ้าโกงได้มันก็โกงอะแต่พอเรามีหลักฐานแล้วมันก็refund มาให้น้อง แล้วก็แบบพอเช็คอินได้เครื่อง delay อีกกว่าจะไปดูไบ คือแบบวิ่งวิ่งลอกอะเออ ก็เลยแบบ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเว้ย เพราะว่า คือตั้งแต่ออกจากแอร์ก็ไม่ได้บินยุโรปมานานแล้วใช่ปะก็เลยพอไปนั่งอยู่บนเครื่องแม่งก็สนุกดีนะ นั่งแบบดูคนนู้นคนนี้ดูแอร์แล้วก็คุยกับชาวบ้านเขาไปทั่ว มันก็แบบ ก็ feel ดีอะเออ แต่แบบเงินที่เขาจ้างมาเนี่ยแม่งเหมือนแต้มบุญหมดอะก็อย่างที่เห็นอาทิตย์ที่แล้วแม่งคืออะไร ลูกป่วยหกล้ม ไม่พอโทรศัพท์มือถือข้างหลังแบบแตกหน้าจอ คือเงินที่ได้มาจากค่าหิ้วนี่คือ ไปซ่อมทุกอย่างเกือบหมดแล้วงงมาก แล้วก็แบบน้องแม่งก็ขำเว้ยว่าแบบพี่ june คือถ้าไม่ได้พี่ june ช่วยนี่ก็คือ อาจจะไม่สามารถแบบโชว์ได้ แล้วแบบงานน้องคือไฮโซมาก น้องก็ชวนไปแล้วคือแบบ มึงแขกมึงที่มาในงานแต่งตัวแพงมาก คือกูไม่สามารถที่จะแบบว่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่สังคมตรงนั้นได้จริงๆ มันดูประหลาดมาก เออ แล้วก็แบบลูกป่วยด้วยก็เลยแบบไม่ไป น้องก็ส่งรูปมาให้ดูก็เลยแบบ เออว่ะ ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องใช้แบบหุ่นฝรั่งเศส เพราะนางอะสั่งหุ่นที่อื่นมาด้วย แต่หุ่นฝรั่งเศสก็คือแบบสวยกว่าจริงๆ เออ มันก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่แบบว่าไปก็แบบ แม่งวุ่นวายอะเฮ้ยวุ่นวายจริงๆแบบ เหตุการณ์แล้วแม่งก็แบบฮาแต่แบบถือเป็นความโชคดีอะส่วนมากแบบเจอแต่คนดีๆ อย่างรอบเนี้ยก็คือเออเจอคนดีช่วยในแบบหลายๆจุดที่แบบผ่านแบบไม่ได้ก็แบบผ่านไปได้ด้วยดี อันนี้อาจจะแบบเป็นคนมีดวงเรื่องนี้เว้ยเออเพราะฉะนั้นแบบว่าไปฝรั่งเศสจริงไหมคือไปจริงแต่คือเราไม่อยากค้างเรารีบ เพื่อนก็บอกว่ามึงนะถ้าเป็นพวกกูกูคงค้างไว้แล้วแหละแต่มึงแม่งเป็นคนแบบ บ้าๆบอๆเนี่ยก็เลยแบบเออกูคือกูจะกลับอะมึงกูต้องมีงานต้องทำไงกูเลยไม่อยากค้างแล้วก็แบบถ้าแม่งไปค้างคืนสองคืนสำหรับเราคือถ้าแบบ มันไม่ได้ไปแล้วแบบว่า เรียกว่าไงดีวะ นานๆให้แบบมัน enjoy ก็แบบไปกลับอย่างเงี้ยง่ายกว่า เพราะว่านางก็ใช้งานถูกคนนะ เป็นแอร์เก่านางแบบจะคล่องหน่อยอะก็แบบบินไปบินกลับแบบประจำรู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง หรือแบบมันต้องมี process ยังไงบ้าง ให้มันไวให้มันอยู่บนเครื่องยังไง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากให้ไปหิ้วอะไรเนี่ย เรียกใช้ได้นะแต่ว่าต้องให้ค่าจ้างแบบว่าดีๆนิดนึงนะแบบว่าแม่แบบว่า <laughs> ต้องเลี้ยงลูกนิดนึง <laughs> บางทีแบบว่าก็ต้องใช้จ่ายนิดนึงนะ มีงานอะไรให้หิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ แต่ก็แบบมาคุยกันดูเป็นงานๆไป หรือจะให้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้นะ เป็นคนแบบว่า <laughs> สนุกสนาน อันนี้คือก็ต้องขอบคุณด้วยตอนไม่อยู่2วันก็แบบมีรุ่นน้องมาค้างให้ พี่แอลก็มาเฝ้าจินให้ พ่อวีก็มาช่วยนิดนึง อะไรแบบนี้ก็เลยผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็พอกลับมาปุ๊บก็อย่างที่เห็นเนี่ย นิ้วแหกเลยหกล้มจ้า ลูกป่วยจ้า มีแต่เรื่อง <laughs> แต่ก็แบบสนุกดี เป็นคนชอบอะไรสนุกสนุก ไปละ เดี๋ยวไปนอนละ เนี่ยแหละ เรื่องที่แบบจะเล่าให้ฟังแบบวุ่นวายดีบ้าล่ะ